สวัสดีค่ะมากินโจ๊กขาไก่กันนะคะ อร่อยนะจะบอกให้ นี่แหละค่ะ นี่ กล้องมันไม่ถึงเราก็ต้อง เอาไว้ที่สูงๆนะคะกินที่เป็นโต๊ะพิเศษนะคะเราก็มีดอกไม้นะคะเอามาตั้งโชว์ตรงนี้นะคะเพื่อความสวยงามของการกินใช่ไหมคะโอ้โห อร่อยไปด้วยกันนะ มาได้เลยจ้ามากินกันค่ะ มากินแบบอร่อยนะคะ นี่แหละค่ะ มีขาไก่ด้วยนะ มีตับ มีตับมีตับ แบบอร่อยไปเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าโจ๊กขาไก่นะคะ ขาไก่ มีพริก ร้อยอร่อยค่ะ ถ้าไม่แซ่บตรงนี้นะคะ นี่เรา ใส่พริกไปเลย โรยให้น่ากิน แล้วก็คลุกไปแบบนี้นะคะ มีหมูสับมีขาไก่ กินแบบอร่อยนะคะ กินแบบให้รู้สึกว่าอร่อยอร่อยนะคะ อากาศร้อนมากตอนนี้ ขาไก่แทะ ชอบกินมากค่ะ จะเลิกมือหน่อยนะคะ เฮ้ เลอะปากเลอะมืออย่าเห็นปากดีกว่า เลอะไปหมด เนื้อนุ่มๆอร่อยไปด้วยกัน คลุกให้ดีๆนะคะจะใส่ขิงด้วย ใส่ขิงเยอะๆ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยกินขาไก่จริงๆเลย มีหมูสับมีตับ อร่อยเลย อร่อยไปด้วยกันนะคะ กินขาไก่นี่เป็นชีวิตจิตใจเพราะชอบ แทะแทะ ชอบแทะแทะเขาเรียกว่าแทะแทะนะคะ ว้าวว้าวว้าวมาแล้วจ้าเอามาแล้วจ้า ขาไก่ มือเลอะหน่อยนะคะเพราะมันเป็นโจ๊กเอาแบบเต็มที่เลยนะ เต็มที่สำหรับเรา นี่เป็นก้างเอาไว้ใส่ เอาไว้นะคะก้างไม่กินก้างนะคะกระดูกไม่ใช่ก้างก้างคือก้างปลา อร่อยจริงๆนะคะเนี่ยอร่อยไม่ต้องบอก บรรยากาศสวย อร่อยอร่อย อร่อยไปด้วยกันนะจ๊ะ นี่นะคะกิมเมก หมูสับ มีร้านด้วย โอนติน เอ๊ะ ถูกต้องโอนติน เอาไปแช่ช่องฟิต ให้เป็นน้ำแข็งปั่น ชื่นใจ อร่อยอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะไม่ต้องพูดถึงนะคะ โอ้ อร่อยขนาดนี้ก็ขอจบค่ะคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า